5 คำถามยอดฮิตที่พี่กี้ได้รับจากมือใหม่นะคะ ถามเข้ามามากเลย วันนี้พี่กี้รวบรวมมาให้หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะคำถามแรกมือใหม่มักจะถามว่าพี่กี้คะเพิ่งเปิดช่องทำยังไงจะมีคนติดตามเยอะๆบ้างนะคะพี่กี้ก็ขอตอบว่าเราไม่ต้องรอคนอื่นมากดติดตามเรา ตัวเรานั่นแหละค่ะ ไปขอเป็นเพื่อนกับคนอื่นได้เลยนะคะ ไปสร้างปฏิสัมพันธ์ ไปกดคอมเมนต์นะคะ ไปกดใจคอมเมนต์แล้วก็แชร์คลิปให้เพื่อนนะคะ สร้างปฏิสัมพันธ์แล้วก็กดติดตามเขาได้เลย ถ้าเกิดคุณเข้ามาทำธุรกิจ คุณก็อาจจะไปขอกดติดตามคนที่เป็นกลุ่มลูกค้าของคุณนะคะ หรืออย่างพี่กี้วัย 50 พี่กี้ก็จะไปหาเพื่อนๆที่เป็นรุ่นราวคราวเดียวกันแบบนี้ละค่ะ แค่นี้ละค่ะ เราก็จะมีเพื่อนอย่างรวดเร็วแล้วนะคะ 2 ค่ะ
คำถามที่ 2
พี่กี้คะจะโพสต์คลิปบ่อยแค่ไหนดีต่อวันนะคะ ตอบได้ว่ายิ่งบ่อยเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ TikTok ชอบนะคะ ให้เราลงคอนเทนต์เยอะๆค่ะ มือใหม่สามารถลงคลิปได้ 1 คลิปนะคะ ไปจนถึง 5 คลิป 6 คลิปต่อวันได้เลยถ้าเราทำไหวนะคะ ทุกคลิปคือโอกาสค่ะที่จะไปเจอผู้คนที่จะไปเจอฐานแฟนคลับของเรา ที่จะไปเจอคนที่เขาชอบเรานะคะ ยิ่งโพสต์ก็ยิ่งมีโอกาส และทุกคลิปก็คือโอกาสที่จะเป็นไวรัลด้วยเช่นเดียวกันนะคะพี่กี้แนะนำให้มือใหม่ลงคลิปบ่อยๆเลยนะคะคำถามที่ 3 ค่ะ มือใหม่ถามว่าพี่กี้คะแล้วโพสต์คลิปเวลาไหนดีที่สุดนะคะ ไม่สามารถตอบได้เป๊ะๆว่าเวลาไหนดีที่สุดค่ะ มือใหม่เพิ่งเข้ามาเล่นอาจจะยังลองดูก็ได้นะคะ มีคนแนะนำว่าก็โพสต์เวลาที่คนเนี่ยเขาถือมือถืออยู่ไง อาจจะเป็นช่วงเช้าก่อนทำงาน ช่วงกลางวันพักเที่ยง ช่วงเย็นเลิกงานแล้ว แล้วก็ช่วงก่อนนอน ที่จะเป็น prime time ที่คนถือมือถือเยอะที่สุดนะคะ มือใหม่ก็ลองโพสต์ในเวลานั้นดูค่ะ เราต้องทำการทดสอบนะคะว่าจะเป็นช่วงไหนที่เหมาะกับเรานะคะสำหรับพี่กี้เนี่ยจะเลือกในช่วงเวลาที่พี่กี้สะดวกแล้วก็ลงคลิปนะคะ แต่ถ้าเราเล่นไปสักระยะหนึ่งมือใหม่สามารถไปดู Analytics หลังบ้านเราได้นะคะ TikTok เขาจะมีตัวเลขให้ว่าคนที่ติดตามเราเนี่ยเขาจะ on มือถือหรือว่าเล่นมือถือในช่วงไหนมากที่สุดนะคะ เราก็จะสามารถเลือกเวลานั้นเนี่ยโพสต์คลิปได้เช่นเดียวกัน แต่พี่กี้เข้าใจว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นการทดลอง เราต้องทดสอบด้วยตัวเองว่าช่องของเราเนี่ยเหมาะกับเวลาไหนนะคะ
คำถามที่
4 ค่ะ มือใหม่ถามว่าพี่กี้คะทำคลิปแล้วโพสต์แล้วแต่ทำไมไม่มีคนคอมเมนต์เลยนะคะ มีพี่กี้เข้าไปดูช่องเขานะไม่มีคนคอมเมนต์จริงๆค่ะ ก็อาจจะเกิดจากว่าคลิปของเราเนี่ยเราทำแล้วเนี่ยเราไม่ได้เชิญชวนให้ผู้ชมเนี่ยเราไม่มี call to action นั่นเอง ก็คือเชิญชวนให้ผู้ชมเนี่ย action อะไรบางอย่างนะคะ เช่น เราอาจจะขึ้นเป็นตัวอักษรเอาไว้ว่า เป็นยังไงคะชอบคลิปนี้ไหมถ้าชอบคอมเมนต์ด้วยนะ หรือเห็นด้วยไหมให้เขาแสดงความคิดเห็นนะคะ เราอาจจะขึ้นเป็นตัวอักษร หรือเราอาจจะพูดในคลิปเลยก็ได้ว่า ถ้าชอบหรือคอมเมนต์อะไรอย่าลืมฝากเอาไว้นะ เดี๋ยวจะมาอ่านอะไรแบบนี้ค่ะ คือเป็นคำถามให้เขามีส่วนร่วมในคลิปของเราเขาเรียกว่า call to action นั่นเองนะคะ หรือจะเป็นคำพูดบอกว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแบบนี้ก็เรียกว่า call to action เช่นเดียวกันนะคะ ไปลองทำดูข้อ 5 แล้วค่ะ
มาถึงนะ
มือใหม่เพิ่งเปิดช่องเลยนะคะ สร้างช่องมาบอกพี่กี้คะหนูอยากไลฟ์แล้วค่ะทำอย่างไรนะคะ ใจเย็นๆก่อน ถ้าเป็นแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยเขาก็ไลฟ์ได้เลยถูกไหมแต่เป็น TikTok เนี่ยเขามีข้อกำหนดว่าเราจะต้องมีผู้ติดตามครบ 1,000 คนก่อน แล้วก็มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ ก็เมื่อครบ 1,000 คนก็จะมีปุ่มไลฟ์เพิ่มขึ้นค่ะ ให้เราได้ไลฟ์ได้นะคะ เขามีข้อกำหนดนั้นเนี่ยระหว่างนี้เราก็ทำคอนเทนต์ลงคลิปไปก่อนสร้างผู้ติดตาม มีฐานแฟนถึงเวลาเราไลฟ์เนี่ยเราจะได้มีคนดูนั่นเองนะคะ เป็นยังไงคะ 5 ข้อนี้นะคะพี่กี้เป็นกำลังใจให้กับมือใหม่และคนที่เพิ่งสร้างช่องนะคะ บอกได้เลยว่าคุณมาถูกทางแล้วนะคะ เพราะว่า TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่มาแรงที่สุด ในโลกเลยตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุ้มค่ามากที่คุณจะเข้ามาสร้างช่องใน TikTok ณเวลานี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเขียนเอาไว้เลยนะคะคำถามไหนดีครูพี่กี้จะมาตอบให้นะคะ และอย่าลืมคอมเมนต์กดใจแล้วแชร์คลิปนี้ออกไปเป็นกำลังใจให้ครูพี่กี้ด้วยค่ะ